ยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้กินแรงล่อแมงตัวผู้มาดม แลกกลางเสกสม ยอมตรมเพื่อหารักจริง ยามรักนี่จากรักฝากปวดร้าวนานนา เก็บซ่อนน้ำตาเย็นชากับความรักลวง รักแสนสุดห่วงรักลวงรู้ตัวเมื่อสาย เสน่ห์เรือนกายเสียได้แค่
นักร้องตกจากเวทีเมื่อกี้ มามาทางนี้
เดี๋ยวอยู่ นึกว่า นึก นึกว่า นึกว่าฉากลิเกเหมือนสุรินทร์ อุตส่าห์นึกว่าฉากลิเกเหมือนสุรินทร์